พระกรรมฐานที่มีอภิญญาแกร่งกล้า ที่ต่างเล่าขานกันว่า นี่คือเทพเจ้าแห่งเขาพระนอน หลวงปู่เหรียญสังวโร ท่านเป็นพระกรรมฐานที่ได้รับการฝึกจิตจนนิมิตอดีตและอนาคตได้ อาจารย์ของหลวงปู่เหรียญสังวโร คือหลวงพ่อไพบูลย์สุมังคโล พระผู้ได้รับพยากรณ์ว่า นี่เป็นพระพุทธเจ้าในภายภาคหน้า และยังเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ประสิทธิ์ พระกรรมฐานที่มีกระดูกเป็นแก้ว ตั้งแต่ยังทรงธาตุขันธ์หลวงปู่เหรียญท่านชอบวิปัสสนากรรมฐาน รักษาพระธรรมวินัยเหนือชีวิต เดินจงกรมเป็นนิจ นี่คือวัดของท่าน ชาวบ้านมักจะกล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่า ท่านรู้วาระจิต พูดน้อย แต่เมื่อท่านแสดงธรรมเมื่อไหร่ ชาวบ้านจะตื่นธรรมได้อย่างง่ายดาย พระผู้เปี่ยมไปด้วยเมตตา เป็นสิ่งที่พึ่งพาของชาวบ้าน ใครที่ตกงานทำมาค้าขายไม่ดี โดนคุณไสยจะไปสอบเพื่อเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง ต่างวิ่งมาหาให้หลวงพ่อช่วย นั่นก็คือการอาบน้ำมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ และผูกแขนดับสิ่งอัปมงคล ที่หลายคนมักจะพูดว่า วิชาของท่านไม่ด้อยไปกว่าใคร ของท่านดีจริงๆ นี่คือเทพเจ้าแห่งเขาพระนอน หลวงปู่เหรียญสังวโร วัดไตรมิตร จังหวัดกาฬสินธุ์ พระเกจิอาจารย์ที่ยังดำรงธาตุขันธ์อยู่